สวัสดีป้าลุงบานวันนี้เนาะเากัมันจะเกินนุ้นะดโอกาสสิบไปนอลอนบอบ้ลไเกตมีหอไปบานบอลอลังสิงไปน้ำโมงีหรอสีผ้าสีผ้าผู้เผื่อมีสาไเนาะหเปล่ผ้าไป่บ้านโมนมือเอืนเยียบยาบานใกล้ พ่นมันตกก็มาขึ้นจากไฟดอกยวนปอกากนีทางมันเักดีพ่นธนาทางนี้เนาทางเขาไปเนาะให้รถโดยสารเนาะพี่น้องเนาะหลโดยสารไปเมาโดยสารเมาโดยสารเลยโนจะเกินหรือคงตอไปมหักแ่พางเจ้างผไปหาเน้อทางเกิดันนี้เด้อแนอนีเนาะพงกันเนาะเกิดใดก็าถ่าคนตกสนามไกเด็งไร วันนี้วันสินน้ำเด้ออาบรรทัดออโอ้ยเปเตียงยู่ันเพราะเปเตียงไม่พุญมัจะโยไม่สิัเตียงครับจะเมียวเนาะไปหาเมียวโอ้ยทางผเจ้าเ็าจะตื่นย้ายหัวเขาตังแต่สามโมงที่สามเลยมันก็เดินพัดมันก็เดินบอก่ไอกไปดนไนีนมะก็ตื่นไปบอก

โอ้ยิตสาิตาิตตามตอนต่อไปนะพี่น้องมาาเสียงยังนุ่อยากเป็นรถถ่าแเลวนั่งปจะเทศอะไยเก็บจมปจะเทศดิวมันจะเกินขน่ดเกินเลเวลเลเวิ

ตวอนนส,สองสวรรค์ากสองเด้อไฟสิไฟเด้อสวรรน้โแล้ขนาดนี้นะจ่ายแล้วมสอเทอกับ,บนตง,นเ,ชงเ,เช่นไผ่เีงนี่แล้วนนไ,ไม่จะวนนะนี่วันเหรอเนา

เกอนแล้วแ่เขาเลยโอ้บันบาไก่อุดมสมบูรณ์ขนาดฝนตกดีวันยา้แม่ป่าเขางามบมดเขาจ้องามก็่าก็่ยเรื่องบออเขาเปิดซัน ทรงเอี่มเปิดเรียนนาะเออมันพกยาจะไรไอน้ำร้อนไหนเำแดดแดดไ่น้งานขนาดไอวัดเลยไกลวัดเลยน่ะย้ายระบบัตรเฮ้ยไิดเมาเลยนี่มีดมควันนะม่ได้สูบมีด้ดมนะโอย นี or, <or> ่เขาก็ไผ่น่ะนะนี่าอไรกดูเนาะนี่หน้านาเจ้าเนยกดูนี่เขีนแดนอ่ะเขียนก็ไผ่เนี่ยไผ่เรียงเลยนอน้องกไกลน้องเจ้านี่แหละเขตน้องแดนนะลุมน้องไปนะเนแดนหน้าเมยเว้

lêu, lêu, đi lêu, đi lêu, thôi thôi đây, đúng rồi, đúng này, lêu bên nào không à? bộ khá, thôi ma, thôi ma. หักสายหางควงอะไรสายเลยหางหางหางรถหางรถมาเองมาเองอ่า ข้ามารมันอนกางหมุงนอนยังไอ๋อหรอมาไหนนะมาไหนเนี่ยมีกินแหมงวันไหนคุณลองกินนะขอกนคไม่ออมีะมาเรามาทำมือกัน ลตบ้งก็ให้หดนี่เดอกไปกียนหันดจะโทษะอบิโทษแวมองนะมัดทากับนะเว้ขวัญลการเลยูยุบละการเอ้อเอามามาปั่นขับไปไปดิมันบเยอะไรก่อนนะเฮ้ยระยะรยะโอ้มาลย

กินทมาขึ้เก่านะใกล้ถ้าปดออกมานะไป่คนรอว่าไหนดีว่ว่าก่นทังมันอกมีแล้วกินหนาวแล้วกะลมบ่ลมมาเลยครัมาให้ลมบุดีเลยเลยนะอ้ยใส่าไหเาได้ันกี่ครอยู่ म चाहिँ काम सारप धन्य काम हौ हिलो काम सङ्घ มีหางเดียยนอะไตรงเดี๋ยสายมึงวินพวยนโดนขี่มอเตอรบิซ่อนในหลังมันอะไรไกลข้ว่าเสียงใม่ขันได้หมอกไฟอางน้ฮตรงนี้ม่แต่งบาขา ใส่เลยในกุ้งนะไมอ,อยากขาลนะยาาใส่กุ้งไม่ใเลยอ,อยากขายเลยขาวเลยตื่นเ้็กโคตรเลย <c oughs> ถราันตื่นเด็กโคตรือองเจ้าเล่จะเกินนะ เดี๋ยวมาตัดมีก็ได้มาตัดตัดก่อนคือว่านี่หนึ่งใช่คือคือแบบนี้หนึ่งกินหนึงคือเพราะ่าเพรา่เอาว่าคือเชียงพอสวยนี่ไงนอนถือหัหาักสายรับดยตยที่หนึ่ง

อยู่เก่าโมงนะบอเก้าอกเรืนอเกาโมงยู่แล้วนะฮะนี่มึงเก่างนพกตอว่าลูกชาบาลมันลูกคนบุญชงเม่อพอเลอาังโท

เกินนะครับแต่แบบเกินเร็วใช่ไเกินหูพ่อเห็นหูนี่เลยปักตุดต่อนี่บอกตัดตอ๊เต่อนั่นไม่ได้ติ๊บก่อเถ่าไนี่เดวีรียากเลยนะก็ได้ถ่ายอยู่ đi nằm được chọn cao bóp chọn bóp bóp chọn bóp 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 chọn มต่างงาถ้าจะยืนริงเนาะซื้อเก่าอย่างเขาหิวทีเขาก็มาทานซื้อยุ้ยไรเอย่ะแต่เมย์ม่ได้เปิดอ พัดแต่เหลวดำหน้านี่จะมีแต่คนเทียมมาถามอยู่นะเขาขี่รถมาเหมือนอ่ะก็ไปยังจะอกคายได้บ่ได้คายว่ะมันมันมันยากะไมันเปื่อนไปสื่อคลองกับปนิ่งเอยคายว่ะไปเของข้องน้ำพี่ยายนแม่พี่